ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสำรวจโลกภายในใจ เคยไหมครับ ในวันที่คุณทำผิดพลาดครั้งใหญ่ สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัว ไม่ใช่คำขอโทษ แต่เป็นคำว่า ก็เพราะ หรือในวันที่คุณรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ แทนที่จะร้องไห้ คุณกลับหัวเราะออกมาแล้วบอกว่า ไม่เห็นจะเป็นไรเลย เรามักคิดว่าเราเข้าใจตัวเองดีที่สุด แต่เชื่อไหมครับ ว่าในเงามืดของจิตใต้สำนึก มีผู้พิทักษ์ซ่อนอยู่ พวกเขาทำงานตลอด 24 ชั่วโมงโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพื่อปกป้องหัวใจอันเปราะบางของคุณจากความจริงที่เจ็บปวด ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า Defense Mechanisms หรือกลไกการปกป้องทางจิต ต่อจากนี้ผมจะพาคุณเดินทางเข้าไปสำรวจเกราะที่คุณสวมใส่อยู่ทุกวัน เราจะมาดูกันว่า เกราะชิ้นไหนที่ช่วยชีวิตคุณ และเกราะชิ้นไหนที่กำลังขังคุณไว้ไม่ให้เติบโต จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปที่บิดาแห่งจิตวิเคราะห์ซิกมันด์ฟรอยด์และลูกสาวของเขาแอนนาฟรอยด์ ฟรอยด์เปรียบเทียบใจคนเราเหมือนสมรภูมิรบครับ มี id คือเด็กดื้อที่อยากได้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้ มี superego คือครูฝ่ายปกครองที่คอยบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด และตรงกลางคืออีโก้หรือตัวเราที่ต้องคอยไกล่เกลี่ยสองฝ่ายนี้ เมื่อ id อยากทำเรื่องแย่ๆ แต่ superego ห้ามไว้ ความขัดแย้งนี้ก่อให้เกิดความวิตกกังวล หรือ anxiety อีโก้ของเราจึงต้องสร้างเกราะขึ้นมา เพื่อบิดเบือนความจริง ลดความเครียด และทำให้เรารู้สึกว่า ฉันยังโอเคอยู่ แต่เกราะเหล่านี้มีระดับขั้นของมันครับ เหมือนวิวัฒนาการของมนุษย์ บางเกราะเหมือนเด็กเอาแต่ใจ บางเกราะเหมือนวัยรุ่นเจ้าอารมณ์ และบางเกราะคือผู้ใหญ่ที่ชาญฉลาด เรามาเริ่มสำรวจกันที่เกราะระดับแรก เกราะที่ดิบและดึกดำบรรพ์ที่สุดครับ บทที่ 2 เกราะของเด็กน้อย Primitive and Pathological Defenses ลองจินตนาการถึงเด็กเล็ก ๆ ที่ทำแจกันแตก สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรครับ เขาอาจจะเอามือปิดตา แล้วคิดว่า ถ้าฉันไม่มองเห็นแจกัน ก็แปลว่าแจกันไม่ได้แตก นี่คือกลไกป้องกันระดับดึกดำบรรพ์หรือ primitive defenses ครับ มันเป็นวิธีที่จิตใจใช้ปฏิเสธความจริงอย่างสิ้นเชิง เพื่อไม่ให้เรารับรู้ถึงความเจ็บปวด แม้จะดูไร้เหตุผลในสายตาคนนอก แต่มันทรงพลังมากสำหรับเจ้าตัว 1. การปฏิเสธความจริง denial กลไกแรกที่คลาสสิกที่สุดคือ denial ครับ ไม่ใช่แค่การโกหกนะครับ แต่มันคือการที่จิตใจลบความจริงชุดนั้นออกไปเลย เช่นคนที่สูญเสียคนรักไป แต่ยังจัดโต๊ะอาหารรอทุกเย็น เหมือนเขายังมีชีวิตอยู่ หรือคนที่ติดเหล้าขั้นรุนแรง แต่บอกหมอด้วยแววตาจริงจังว่า ผมดื่มเพื่อเข้าสังคม เลิกเมื่อไหร่ก็ได้ Denial ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาช็อกไปได้ แต่ถ้าใช้นานเกินไป เราจะหลุดออกจากโลกความเป็นจริงครับ 2. การบิดเบือนความจริง distortion หนักกว่าการปฏิเสธคือการบิดเบือนหรือ distortion คือการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาทับโลกเดิม เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของเรา เช่นคนที่หลงตัวเองมากๆ อาจจะเชื่อจริงๆว่าทุกคนที่มองเขาคือคนชื่นชม ทั้งที่สายตาเหล่านั้นอาจจะมองด้วยความสมเพช 3. การโทษผู้อื่น projection และกลไกที่อันตรายที่สุดในกลุ่มนี้คือ projection หรือการฉายภาพ จำเวลาที่คุณเกลียดใครมากๆ โดยไม่มีเหตุผลได้ไหมครับ จริงๆ แล้วคุณอาจจะไม่ได้เกลียดเขา แต่ลึกๆ คุณมีนิสัยบางอย่างที่เหมือนเขา แล้วคุณรับตัวเองไม่ได้ จิตใต้สำนึกเลยโยน project หรือย้ายความรู้สึกนั้นไปที่เขา แล้วบอกว่าเขาต่างหากที่นิสัยไม่ดี หรือเขาต่างหากที่เกลียดฉัน Projection คือการเปลี่ยนศัตรูภายใน ให้กลายเป็นศัตรูภายนอก เพื่อให้เราโจมตีได้ง่ายขึ้นครับ บทที่ 3 เกราะของวัยรุ่นที่สับสน Immature Defenses เมื่อเราโตขึ้นอีกนิด จิตใจเราเริ่มซับซ้อนขึ้น เราไม่ปฏิเสธความจริงโต้งๆ แบบเด็กๆ แล้วครับ แต่เราเริ่มเล่นแง่ นี่คือโซนของ Immature Defenses หรือกลไกแบบไม่วุฒิภาวะ คนส่วนใหญ่ที่ทำให้เราปวดหัวในที่ทำงาน หรือในความสัมพันธ์ มักจะติดอยู่ในกับดักขั้นนี้ครับ 1. การแสดงออกโดยอ้อม passive aggressive คุณเคยเจอเพื่อนร่วมงานที่รับปากว่าได้ครับ เดี๋ยวทำให้ แต่สุดท้ายก็ดองงานจนนาทีสุดท้ายไหมครับ หรือแฟนที่บอกว่า ไม่เป็นไร ตามใจเธอเลย แต่กระแทกประตูใส่ นี่คือ passive aggressive ครับ ความโกรธที่แสดงออกตรงๆไม่ได้ ถูกแปลงเป็นการดื้อเงียบ การถ่วงเวลา หรือการทำงานลวกๆ มันคือการทำร้ายอีกฝ่าย โดยที่ตัวเองยังดูเป็นคนดี หรือเหยื่อในสถานการณ์นั้นครับ 2. การแสดงออกด้วยการกระทำ acting out ตรงกันข้ามกับแบบเงียบคือแบบระเบิดครับ แทนที่จะพูดว่าฉันเสียใจนะ หรือฉันกำลังกลัว จิตใจสั่งให้เราขว้างปาข้าวของ ขับรถซิ่ง หรือไปเมาหัวราน้ำ มันคือการเปลี่ยนความรู้สึกที่จัดการได้ยาก ให้เป็นการกระทำที่รุนแรงทันที โดยไม่สนผลลัพธ์ครับ 3. การเปลี่ยนความเครียดเป็นอาการป่วย somatization เคยไหมครับ พอใกล้ถึงวันพรีเซนต์งานใหญ่ จู่ๆก็ปวดท้องอย่างรุนแรง หรือไมเกรนขึ้นทั้งที่ไม่ได้กินอะไรผิดสำแดง นี่คือ somatization ครับ เมื่อจิตใจแบกรับความเครียดไม่ไหว มันจึงเปลี่ยนความเจ็บปวดทางใจ ให้เป็นความเจ็บปวดทางกายแทน เพราะการบอกว่าฉันปวดหัว มันดูยอมรับได้ง่ายกว่าการบอกว่า ฉันกลัวจนทำอะไรไม่ถูกครับ บทที่ 4 เกราะของมนุษย์วัยทำงาน Neurotic Defenses มาถึงโซนที่พวกเราส่วนใหญ่คุ้นเคยที่สุดครับ Neurotic Defenses นี่คือกลไกของคนทั่วไป ของคนทำงาน ของคนที่ดูปกติที่สุด มันช่วยให้เราใช้ชีวิตในสังคมได้ แต่ก็ทำให้เราเครียดลึกๆได้เหมือนกันครับ 1. การหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง rationalization กลไกยอดฮิตอันดับหนึ่งคือ rationalization หรือองุ่นเปรี้ยวครับ เมื่อเราพลาดหวังจากงานที่อยากได้ เราจะบอกทันทีว่า จริง ๆ แล้วงานนั้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก เดินทางไกลจะตาย หรือเวลาเราซื้อของแพง ๆ ที่ไม่จำเป็น เราจะหาเหตุผล108มาอธิบายว่า มันคือการลงทุน มันคือการใช้ตรรกะมาหลอกความรู้สึกเพื่อรักษา self esteem ของเราไว้ครับ 2. การเก็บกด repression เคยมีใครถามถึงเรื่องในอดีต แล้วคุณจำไม่ได้เลยไหมครับ เหมือนความทรงจำช่วงนั้นหายไปดื้อๆ นั่นอาจคือ repression ครับ ต่างจากการลืมทั่วไป นี่คือการที่จิตใต้สำนึก ถีบเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจลงไปในห้องใต้ดิน แล้วล็อกกุญแจขังไว้ แต่น่ากลัวคือสิ่งที่ถูกขังไว้ไม่ได้ตายไปครับ มันยังคงส่งเสียงกระเทาะประตูห้องใต้ดิน ออกมาในรูปแบบของฝันร้าย หรือความวิตกกังวลที่หาสาเหตุไม่ได้ 3. การย้ายที่ระบาย displacement อันนี้ชัดเจนมากครับ displacement เจ้านายด่าคุณ คุณเถียงเจ้านายไม่ได้ คุณก็เลยกลับบ้านไปดุลูก ลูกเถียงไม่ได้ก็เลยไปเตะหมา มันคือการย้ายอารมณ์จากเป้าหมายที่อันตราย ไปลงกับเป้าหมายที่ปลอดภัยกว่าครับ ลองสังเกตดูนะครับ วันไหนที่คุณหงุดหงิดแฟนเรื่องเล็กๆ น้อยๆ จริง ๆ แล้วต้นตอความโกรธมาจากที่ทำงานหรือเปล่า 4. การทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับใจ reaction formation เกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น หรือจริง ๆ แล้วแกล้งทำเป็นชอบในสิ่งที่เกลียด เช่นเด็กผู้ชายที่ชอบแกล้งเด็กผู้หญิงที่ตัวเองแอบชอบ หรือคนที่เกลียดความสกปรกในใจตัวเอง เลยกลายเป็นคนเจ้าระเบียบรักความสะอาดแบบเวิงวัง มันคือการแสดงออกตรงกันข้ามกับความรู้สึกดิบๆ ข้างในอย่างสิ้นเชิง เพื่อกลบเกลื่อนความจริงครับ บทที่ 5 การก้าวสู่เกราะทองคำและบทสรุป Mature Defenses และ Conclusion คุณผู้ฟังครับ คำถามคือ แล้วเราจะอยู่กับความเจ็บปวดอย่างไร โดยไม่ทำร้ายตัวเอง คำตอบอยู่ที่ Mature Defenses หรือกลไกการปกป้องแบบมีวุฒิภาวะครับ นี่คือเป้าหมายที่เราควรฝึกฝนให้ไปถึงครับ 1. การระบายออกอย่างสร้างสรรค์ Sublimation ขั้นสุดสูงของการจัดการอารมณ์คือ Sublimation ครับ คือการเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นผลงานบวก ศิลปินระดับโลกหลายคน เปลี่ยนความเศร้าเป็นบทเพลง นักกีฬาเปลี่ยนความก้าวร้าวเป็นพลังในการแข่งขัน คนอกหักเปลี่ยนความเหงาเป็นแรงผลักดันในการเข้ายิมปั้นหุ่น นี่คือวิธีเดียวที่กิเลสกลายเป็นประโยชน์ครับ 2. อารมณ์ขัน Humor อย่าดูถูกเสียงหัวเราะนะครับ Humor เป็นเกราะที่แข็งแกร่งมาก การที่เราสามารถหัวเราะกับความโชคร้ายของตัวเองได้ แปลว่าเรายอมรับความจริงนั้นได้แล้ว และเราอยู่เหนือปัญหาครับ มันคือการถอยออกมามองภาพกว้าง แล้วเห็นความตลกร้ายของโชคชะตา แทนที่จะจมปลักอยู่กับมันครับ 3. การช่วยเหลือผู้อื่น altruism สุดท้ายคือ altruism ครับ ในวันที่คุณรู้สึกแย่ที่สุด ลองออกไปช่วยคนอื่นดูสิครับ การเปลี่ยนจุดโฟกัสจาก